Partie trouvée.
กี้มันนิดเดียวเองโอ้โห
โอ้แวนเดอร์
เปิดด้วย Vandal อีกแล้ว เออไม่ใช่
Battez-vous.
อัปเดตไปแล้วนี่ กำแพงกว้างขึ้นนะ
หรอไม่รู้ไม่ได้ไปกลาง ทางนี้เหมือนเดิมเป๊ะเลย
กำแพงกลางกว้าง
เอาแล้วมาเกิดตรงนี้อ่ะโอ้โห โอ้โหโดนแจ้งเลยโอ้โหอุตส่าห์จะมาฆ่าโอ้โห
Aïe. Idiot.
โอ้สองตัวจัด เจอสองตัวจัดจัด ไหนตรงไหนมาเปลี่ยน
ตรงกลางไงริมยาวขึ้น โอ้โหกลางสอง
คนยังไม่ตาย
Dégage. Pas de bol.
ออฟแล้ว เอ้ยยิงไม่โดนโอ้ยอะไรครับเนี่ย เออต้องโดนนี่ อย่ามาอย่ามา
Éliminé.
เอ้าเจอเนียน
เฮ้ยไม่ตาย
Crétin.
ว่ายิงออฟตาย มีออฟนะ
ไม่รู้จะรู้ได้ไง นี่ไงล่ะ ติดกำแพงหรือเปล่า โอ้โห เจอสั้นลงจริงด้วย โอ้โห
Un de moins.
ได้อยู่ได้อยู่เราตัดได้อยู่เรานำอยู่ อย่าให้มันตามมา
โอ้ย
โอ้105เชย ยิงไม่ตาย สวย เอารอบนี้เป็นโอเมนเหรอ
Je recharge.
ตัวฟรีตัวฟรีเราต้องยิงฟรี เฮ้ยระวัง
Te relève pas.
ยิงด้วย
เอาคนจริงกระโดดยิงไง ความจองจำ
โอ้ย
เฮ้ยเราจะโดนตามทันแล้วอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห มันมาการเดียนแล้ว
เราก็ไปกาเดียนแล้ว
ไม่แต่มันจะตามทันแล้วตอนแรกมันนำเยอะนี่ โอ้ยแล้วเราน้ำแข็งแล้วไงครับ เราก็สไลด์ไงสไลด์ โอ้อย่านะ มันโดนยิงแล้วมันไม่วิ่งเลย น้องโดนบัง โอ้โห เอา ไอมาซะแล้ว
ไอ้ห่าเอ้ยทำไมมันยิงเละอย่างเงี้ยเนี่ย
หวั่นเนี่ย โอ้สู้ไม่ได้อ่ะพี่
มันเร็วเอ้ย
ในกับ วิ่งไวเกิน ได้อยู่อ่ะ เราก็รอล็อก โดนโดน
โดนอีกโดนเต็มๆโดน
โดน โดนดิไม่โดน เออโดนโดน โอ้โดนยิงกันดิ
โอ้โอ้ โอ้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 โดนยัด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ้าหันมาไม่ได้เปลี่ยนปืนแล้ว เฮ้ยมีแน่แน่ ยิงตากเข้าไป อ้อโดนข้างหลังยิงตาก
โอ้โอ้โอ้ โอ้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 
ก็มาเลยครับเป็นซีระยะใกล้ เอาทางขวายิงมาอย่างนี้ก็เรียบร้อย
โอ้โห
ปืนสู้ระยะไม่ได้ อ๋อ
Ennemi à terre.
เอามันมีคนมาบังให้กำแพงมนุษย์ โดนกำแพงมนุษย์เข้าไปเรียบร้อยเลย
อะไรครับเนี่ย
ก็ได้มาตัวแล้วก็ตายเลย โดนกำแพงมนุษย์อีกแล้ว โอ้โหแฟนซีคมเกินระยะขนาดนี้ ยอมจริง
โอ้ย
ๆหัวสิโอ้โห ปืนไม่ได้ขึ้น เอามีดแล้วครับเรามีดก่อนแล้วไง แล้วเราก็มีดไงแล้วมันก็ Sheriff ไง แน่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  จะทำอะไร ขึ้นได้ไหมเนี่ย
โอ้ยไม่ได้ขึ้นเลย
พุ่งหลบ ปึ๊บปั๊บเอาโดนยิงทางขวา
โอ้
เอา อะไรครับเนี่ย จบเลย
เอายังไม่ได้ฟันอะไรเลย
มีแต่วิ่งไปตายวิ่งไปตาย
วิกตอเรีย